ไปตามหาความรัก ไม่รู้จะหาความรักที่ไหนอะ
จะไปไหน
ช้าก่อนข้าชั่ว มึงนามใด
กูมีว่าวันลบ
ใครรอยว่า มึงอยู่ณเมืองภูพิงราชนิเวศไม่
ใช่แล้วแล้วมึงใครกัน
กูฟ้าน้อยหน่อยเลยกษัตริย์แห่งเมืองพาสิงห์นคร มึงกำลังทำร้ายเขาไม่มีทางสู้เขาเป็นเพศแม่แท้ๆมึงมาย่ำยีหัวใจของเขากูเป็นแฟนของเขาผ่านศพกูไปก่อน
มึงฟังให้ดีนะ มึงจะเป็นใครไม่สำคัญ แต่กูจะฆ่าให้หมดไอ้คนพาสิ
เชิญเชิญ
เอาเฮ้ยจัดการเลยพระเจ้าค่ะ
ข้าชั่ว ฮะ
แทงกูทำไมเนี่ยกูผิดอะไรเนี่ย
ขอถามสักคำท่านครับ ผมอยากจะทราบ สงสัย
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
เรามีพิรุธอะไร จึงเกิดสงสัย สิงสู่
ตกใจ
ฟังคำว่าขายถั่ว
จะตกใจทำไม
เป็นหญิงหรือชาย แน่ชัด ดูมารยาท คล้ายหญิง
จงเชื่อใจ ว่าชายจริง ไม่ใช่ เป็นหญิง เฮอยู่
จริงหรือเปล่า
เอง ทำไม
หลวงพ่ออะไร ใหญ่ไม่น้อย ขอถามหน่อย รุ่นไหน
ของนางพญาพิมพ์ใหญ่ รุ่นสุโขทัยแก่ทู่อ่ะวางก็วางมั่ง
ข้ารุ่นสุโขทัย ของแท้ รับรองดีแน่ รุ่นนั้น
และนางพญา มันน่าขยำไม่ชอบเชิญฉันเจ้าชู้
งั้นลองกระพัน กันภัย กันปืน มีดไม้ได้หมด
ให้เรื่องแกกะ พระกอด
จริงเหรอ
ท่านไม่ ชอบบท แทบโม
โอ้โหมีเตะด้วย
อัดอั้นมานาน
เดี๋ยวนี้พอเขาเซ็นเวิร์กพอยต์เขากล้าเตะเราแล้ว
อ่า
ดูเวทีก็ของของเรา
ขอโทษ
ถือว่าอยู่ในสังกัดเดียวกัน
คณะเรา
ขอโทษนะคะอย่าไล่หนูออกนะคะ
เตะได้
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่เลี้ยงเด็ก
ไม่เป็นไรพี่ไม่บอกแม่หรอก เตะเลยเลยพี่เผื่อพี่ด้วย
เรื่องนั้นคงกระพันกันพาด กันหลงลับคนละถนัดทางไหน
ของนางพญาพิมพ์ใหญ่
ว้าว
กันเด็กร้องไห้หนวกหู
และถ้าเกิดเด็กหิวร้องไห้ กันตอนนั้นตอนนั้นกันสัตว์และนักนักสับ
สูตรเด็ดหลวงพ่อคอพัง เดี๋ยวเดียว หลับไม่รู้
หลวงพ่ออะไรละใหญ่เหลือ แล้วพี่ขอจับเนื้อและดูหน่อย
อย่ามาจับเล่นเดี๋ยวจะเป็นรอยจะไม่เรียบร้อยงามหู
และขอจับสักนิด
มือไวจริงๆเลย
และช่วยการุณา
มันต้องมีค่ายกคู
โอ้โห
ใช่ยก
ยกครู
ไม่ได้จะมายกตรงนี้ได้ยังไงยกตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวพาไปยกที่อื่น
ทำเลยได้ ว่าไง
แล้วถอยหลังนี้อย่านะอย่ามาจับพระของผม
ขอจับเบา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทางนี้ ไปจับพี่อะไรวะ มึงนี่จับไปทั่วเลย ไม่เกี่ยว ห้ามไม่ทันแล้วนะ ไอ้นี่มึงเจ้าชู้
ๆและขอจับเบาๆไม่ให้ระบม เพราะใจนิยมขอดู
เรื่องจับกันชอบอย่าเที่ยว จับแล้วอุ้ยมันเสียวใจสั่น
ไว้หลวงพ่อจะกุวัดไหนกันจะจับแล้วใจสั่นเสียวสู้
พระนางพญา หายากจับแล้วมันก็จักกระจี้
ขอ จับเบาๆรับรองในบี้ จับอีตรงที่ เก็บทูก
จับเล่นไม่ได้ เด็ดเด็ด
ทำไมครับ
ยิงจับต้องเกต บกับ
พระนางขยา
อย่ามาแตะตัว
มันว่าขยำจะขอรูปคำสักครู่
อุ้ยอย่าจับไม่เอา
โอ๊ยเอาไปแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยแอนนาดีได้ยินแบบนางเอกเวิร์คพอยต์เอกใหม่ด้วยนะเขาร้องว่าอุ๊ยอีกเที่ยวอีกเที่ยว เฮ้ยวันนี้ฟรีแลนซ์ไม่เล่นจริงจังไม่ว่าหรอก
อย่าจับไม่เอาเพราะอาย
อ้าวขัดจับมีได้ ขอดู
จะบ้าหรือไงฮะ
เอาเถอะ
จับไม่ได้ก็จะ
เจอครั้งแรกก็มาขอดูพระซะแล้ว
เฉลยว่า ไอ้หนุ่มหน้ามน คนที่ไหน
ไอ้น้องระวังตัวดูมันทำท่า
ไอ้คนที่ไหน
ข้าเอง ชื่อว่าไอทิศเลือง เป็นคนแห่งภูพิงนคร
เอ็งเป็นหญิงหรือชายวะ
ครับ ฉันก็เป็นผู้ชายนะสิ
หญิงหรือชาย
ผู้ชาย
ชายหรือหญิง
หญิงเอ้ยผู้ชาย
เฮ้ย
นี่ถามแต่คนอื่น และไอ้พ่อหนุ่มน้อยนะ ชื่ออะไรกันวะ
หนุ่ม แต่ข้าไม่น้อย ข้าเองกษัตริย์ ฟ้าน้อยนเรศ แห่งเมืองผาสิงห์นครเสด็จพ่ออาธิราช
เสด็จพ่อที่ราช ดีเลยในเมื่อวันนี้กูไม่เจอพ่อแต่กูเจอมึง
อย่า
กูขอเอาหัวมึงกันนะ
อย่า
ยังไง
ใจเย็นตัวแรกจะฆ่าซะแล้ว
หัวใจแม่เดือนมันเลือดกระเด็นปวดไปถึงเส้นประสาท
อย่า
ไอ้ทรชนคนต่างชาติ จะขออาฆาตข่มขู่ จะฉีกหน้ากากกระชากมงกุฎ มันคงไม่สุดมือกู เข้ามา
อย่าทำอะไรข้า
ในเมื่อวันนี้กูไม่เจอพ่อมึงก็จะชีวิตมึง
ใจเย็นๆก่อน คุยกันก่อนสิ ช่วยด้วยโอ๊ย ไหนนะช่วยด้วยช่วยครับโอ๊ยช่วยด้วย
มึงนี่ขยันแทงกูจริง
เราจะไปเรื่อยๆผู้ชมที่เรา ขอพัก